สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับ มารับชมนะครับ โค้งสุดท้ายปู่ทุ่งฝนนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับผม ครับ มาฟังนำกันครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่จะเน้นจะวงให้ชุดใดตัวใดนะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับผมนะครับ จังเข้าไปกราบนมัสการปู่ จังเข้าไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ อยากจะเดินทางนะครับ มาขอพรนะครับ องค์ปู่ศรีสัตนคราชนะครับผม เดินทางมาได้เด้อครับผม ครับ ที่วัดโพชัยนะครับ บ้านท่าช่วงนะครับ ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีนะครับ องค์ปู่ศรีสัตนคราชนะครับ เดินทางมาขอพร เดินทางมาขอโชคได้นะครับผม เอา นี่ครับ เดี๋ยวพาบ่าวเฒ่าพาย่างชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ จังเข้าไปหาปู่นำกันนะครับ เอาพื้นเทพื้นศาลานะครับผม ปู่ได้ย้ายไปทั้งพุ่น เดี๋ยวจะย่างเข้าไปหาปู่นำกัน โอ้ ฝนตกแฮงวะทั้งนี้พ่อ ตกมาขึ้นบ่ทั้งนี้ โอ้ ทั้งนี้ตกแฮง เอามาเทศาลานี่วะครับผม เทศาลา จังว่า อ๋อ ปู่ก็ไปนั่งอยู่พุ่น ท่านผู้ชม เดี๋ยวจังเข้าไปหาปู่นำกัน <laughs> นี่ครับผม เดินทางมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อครับ บ้านท่าช่วงวัดโพชัยนะครับ มาขอพรครับ องค์ปู่ศรีสัตนคราชนี่ครับท่านผู้ชมนะครับผม มาขอพรนำองค์ปู่นำกัน อยู่ข้างแม่น้ำห้วยสงครามนะครับ แม่น้ำสงครามท่านผู้ชมนะครับ เอา เดี๋ยวเข้าไปหาปู่นำกันนะครับ ครับท่านผู้ชม ตามปู่ไป ให้ปู่วงให้นะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม โอ้ ยามมีงานก็ใส่ศาลานี่เนาะปู่ โอ้ ท่านผู้ชมนี่ครับ ศาลาน้อยๆ ปู่ ท่านผู้ชม มันศาลา ท่านมีศาลาใหญ่เด้อ ให้ได้โชคได้หมานเนาะปู่ เอากราบนมัสการครับปู่ ครับผม ปู่ว่าจะโค้งสุดท้ายหรือว่าซั่นคือไวแท้ เลยบอกปู่ใกล้แล้ว
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้า
<laughs> เดี๋ยวพอใกล้มื้อเดี๋ยวจังมาอีกท่านผู้ชม หาปู่จุดธูป หาเพิ่นมีพิธีนะครับ จังมาฟังนำกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาเลขคำนวณปู่ก่อนครับ แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขวิ่ง โค้งสุดท้ายแล้ว
ขอย้อน
1 กันยานะครับ
ตัวเดียวตัวเดียว
ปูจะตัดให้ ปูจะวงให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ วิ่ง 3 กับ 8 เลขติด
แม่นบ่
02
แม่นเนาะ
แม่นครับปู 59 แม่นครับ
นี่แหละสำคัญมันมาเลี้ยง มันสิมาแต่ไอ้เลขนายกบ่เซาเด้
มาแล้วปู ตะลาวก็ออกอยู่สองมื้อซ้อนเอารถ
มันคือสิเป็นหายทั่ว
30 เนี่ย
ไอ้ซุมซื้อก็ซื้อบ้านเฮาอยู่
<laughs>
ตัวเก่าละปู ตัวเก่าละปู
เพิ่นได้เลยเด้ นายกได้เลย ปูจะออกเหนือบัดนี้ 30 30 32 35
ยังพี่เนาะ
39 ครับผม ตาต่อนั่นเลย
8 บ่
8 ครับ 80 82 85 89 บนล่างกลับด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าปูจะตัดให้ พี้แล้วปูจะมานำกันนี่
ย่านอยู่
38 เนาะปูเนาะ
มาได้ มาได้
มาได้ท่านผู้ชม แล้วก็เลขติดปูก็มาได้เด้อ เลขติดก็มาด้วยกันได้
มันจะว่ามาได้กันงวด แต่งวดใดว่ามาบ่ได้ก็ว่ามาบ่ได้อยู่เด้
แม่นบ่ปู มาได้บ่เลขติดนี่
บ่นี่บ่เพิ่น
มาแต่เลขวิ่งบ่ปู
เลขวิ่งเนี่ยมานำกัน
ปูว่ามาได้เลขวิ่งท่านผู้ชม อ๋อ ถ้าเบิ่งปูตัดท่านผู้ชม
ก็บ่แน่คือกัน เลขวิ่งก็ได้ เลขติดนี่
ครับ
สามารถว่าจับใส่กันได้
งวดที่แล้วปูก็บอกบ่าวเฒ่าอยู่ท่านผู้ชมว่า 5 กับ 0 บ่มา ปูว่าบ่มี 0 ก็บ่มี หั่นปูบอก บ่าวเฒ่าหังมักงวดที่แล้ว 50 ท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้เลขติดปูมี 5 กับ 0 เอาเบิ่งปูตัด ตัด 89 ตัด 32 ครับ
โอ้ ตัวงามเท่านั้นเนาะ
ตัด 39 เอา
ตัวงามอยู่เด้
ตัวงามติปู
งามเด้
เอาผู้ใดมักกะจัดนะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดมักกะตัด ผู้ใดมักกะซื้อได้ ปูว่าเลขที่ปูตัด ผู้ใดมักกะซื้อได้ แต่ว่านี่ปูตัดให้เหลือน้อยลง
น้อยลงคือ
ครับ
มันติดอยู่ในนี้ ก็เลยเอาออกให้ ก็แล้วแต่ก็ซื้อ ก็ว่าเพิ่นว่างามอยู่ดอกว่า
ครับ
ตัดแต่เป็นวง <laughs> ตัดมีปัญหา
บ่เด่นชนดับบ่ค่ะปู
วงตัวใดปูบัดเนี่ย
หาเพื่อออกอีกก่อน
ปูยังจะตัดให้อีกอยู่ได้อท่านผู้ชมเด้อ
เนี่ย มันหลายยังหลายอยู่เนาะ
ครับ 80
โอ้นี่ดิเอามันไว้หยัง
82 ปูว่าตัด <laughs> ออกแล้ว
มันก็ได้งวกน้ำ
เหลือแค่สี่คู่เท่านั้นนี่ปูเนี่ย
ศูนย์สิมีอยู่บ่
30 35 80 85เหลืออยู่สี่คู่เอาเหลือ
วันนี้ได้ศูนย์วันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันข้ามไปสองงวดหรืองวดเดียว
ข้ามไปสองแล้ว
สองงวดแล้วค่ะ
นะอาจจะมาได้งวดนี้เนาะก็ยังว่าเขาบอกมากับเสียวๆเรื่องตัวนี้อยู่
ครับผม
ค่ะ
มันก็ติดตัวนี้มันเป็นตัววิ่งนะแล้วบ่กล้าตัดเนาะ
ครับ ตัววงปูบัดเนี่ย
แล้วตัดสี่คู่เนาะ
ครับ วงนี่ปูบัดเนี่ย
วงตัววงวะบ่พื้นก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าก็ยังเสียวๆนำอยู่แต่สิวงตัวนี้
ครับ 35 85
เป็นกัน
8กับ3มานำกันได้เนาะปูเนาะ
ได้มันกัน
นะครับ วง8 85กับ35ตัวร่องคือ30
ลองไว้ลองไว้เนาะ
ร่องสองคูวงสองคูเนาะปูท่านผู้ชม ปูวงให้สองคู่นี่ครับผู้ใดมักเลขวิ่งปูงวดที่แล้ววิ่งสองปูกับแมนด้วยครับ ปูให้27 27 72มา82งวดที่แล้วเนี่ยวิ่งสอง
หามันมันกันหรือว่า
ครับ
มันหามันกัน
วงไปเลยปูเลขวิ่งนี่นี่แหละบ่เป็นหยังครับผม
มันต้องวงมันละ
บ่ต้องวงเนาะปู
ไปนำกันนี่
ครับ
ไปนำกันนี่แหละ
มาด้วยกันได้เด้อครับ338เนี่ย
หามันกัน
ตรงกับเลขเบ้าเท่าจับขอปู ขอองค์ปูครับ จับได้883ก็เลยเอาจับอีกตัวหนึ่งได้9นี่ครับจับได้883ท่านผู้ชมก็ตรงเลขที่ได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่ปูมักอยู่ครับ38 85นี่พี่น้องบ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่85 58ไว้นี่ย่างละ5ใบเอาไว้แล้วมาลดปูสาธุครับให้มาสองเลขท้ายสองตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ไล่อยู่นี่
เนาะปู
ไล่อยู่
นี่มาเลขท้ายสองตัวเด้อสาธุ
เป็นเลขวันศุกร์เนาะ
ครับผมตรงกับเลขนี่ครับ เน้นที่85นะปูเนาะ85 35ครับปู30กับ80นี่ปูว่าคิดว่า0จะมาท่านผู้ชม
3กับ8นี่มักซ้ำๆกันอยู่
มักซ้ำกันบ่ปูเอาเนาะครับนี่ครับ ปูตัดให้แล้วนะครับ ใกล้ๆมือเพิ่นจะมีล่ำบ่ปู
บ่ทันได้
ท่านในนั้นมันบ่ปู
ทันได้ปรึกษาอิหยังกันอยู่
นะครับก็จะ
มันอยู่ที่ร่างเพิ่นนำ
โอ้ครับผมก็จะมาอยู่ไกลๆมือแว่แว่มา
ผู้เก่านั่นบ่ค่ะปู่ร่างสาวผู้นั้นบ่ค่ะ
ก็จะแว่มาอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะหาปูเพิ่นจุดธูปหาได้ตัวเลขธูปนะครับ ตัวเลขธูปเคยแม่นเคยหยังนะครับไกลๆมือจึงจะแว่มา
พุ่นแล้วบัดนี้บวงสรวงใหญ่ก็ออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาแล้วติปู
หลังออกพรรษาเลยล่ะ
ครับ
ค่ะ
กำหนดใหม่ นี่เป็นกันคือ
ครับผม
ไหมว่าต้องบวงสรวงต้อนรับปู่เพิ่นขึ้นจากบาดาลนี่
ครับ
จากเมืองบาดาล เพิ่นจำศีลอยู่ เพิ่นมาอยู่ แต่ว่าเที่ยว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  บ่ได้อยู่
บ่มีสามตัวมักบ่ปู่ วันนี้มีเลขสามตัวมักบ่
บ่
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอปู่ว่านี่ละ นี่ละถูกแล้วละนะครับ วิ่งมัก 3 กับ 8 เนี่ยบ่ปู่
แม่น
เลขปู่นี่แม่นเด้อท่านผู้ชม งวดที่
สองตัวก็ยัง
งวด
ปวนอยู่เนาะ
งวดก่อนนี่เข้าตรงๆ นี่ตัวใดก็ปู่
35 นี่
35 ครับ งวด 35 นะครับ
มันออกกลับตัว
เลขปู่ก็เข้าตรงๆ นี่ครับท่านผู้ชม งวดก่อน แล้วงวดที่แล้วให้ 27 72 มา 28 82 มา 82 งวดนี้ครับผมวิ่ง 3 กับ 8 ด้วยครับ ปู่ว่ามานำกันได้ แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ เลขติด 0259 นะครับ
ย้อนงวดที่แล้วก็สิบ่เข้า มันดื้อ ดื้อเจ้าของซื้อ เอาออกเด้ว่า
28 ที่ปู่
เอาตัด 6 ออกเด้ 6 อยู่ในวงล้อมเด้
ค่ะ ปู่ว่า
เออ ว่า
ตัด 76 ออกกันเด้
ตัดออก
ท่านผู้ชม ค่ะ นะครับเนาะ
ปกติมันสิถืก 76
ค่ะ
ปู่วงไห้นี่ครับ 35 85 ตัวเน้นนะครับผม 30 80 ตัวรอง 32 39 82 89 นี่ปู่ตัดท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม ปู่เน้นให้สองคู่นะครับ กลับตัวด้วยบนล่าง 35 53 85 58 นะครับ 30 03 80 08 ครับ ครับ ตัวเน้นตัวรองครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ